สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แก้มอยู่ที่ร้าน Supersports ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Item เด็ด by Supersports กับแก้ม 9 โมงเช้าวันนี้เรามีรองเท้าวิ่งในดวงใจของใครหลาย ๆ คนต้องขอบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นรองเท้าวิ่งที่2-3 ปีให้หลังเนี้ยเป็นรองเท้าวิ่งที่มาแรงแล้วก็ได้รับความนิยมในหมู่นักวิ่งมืออาชีพมาก ๆ เพราะ performance เขานะคะ แล้วก็รวมถึง เทคโนโลยีของเขาเนี่ยตอบสนองการวิ่งได้เป็นอย่างดี แก้มพูดถึงยี่ห้อ HOKA One One นั่นเองนะคะมาค่ะ วันนี้แก้มมีรุ่นใหม่ Carbon X2 มาขอดูทุกสีเลยค่ะ อันนี้นะคะ Carbon X2 นะคะ ตัวที่โปรโมทจะเป็นสีแดงเนาะแต่ Carbon X2 ที่เข้า Supersports ของเราอ่ะเข้าพร้อมกัน 2 สีเลย คือสีของ HOKA Original แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ ที่พื้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแก้มมาเล่าให้ฟังค่ะว่า Carbon X2 ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษกว่าเดิมอย่างไรเห็นกันชัดไหมคะ เห็นกันชัดไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้ของผู้ชายนะ ขออนุญาตให้ดูของผู้หญิงอีกของผู้หญิง โอเค อันนี้เป็นของผู้หญิงค่ะ เป็นของผู้หญิงนะคะ ของ Carbon X2 ของผู้หญิงนะคะ เห็นชัดนะคะสำหรับมาขอคู่สีแดงหน่อยค่ะสำหรับ Carbon X2 นะคะก็เป็นรุ่นที่เป็นซีรีส์ต่อจาก Carbon X นั่นเอง นอกจากเขาจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเทคโนโลยีแผ่นคาร์บอนเนี่ย รุ่นนี้ก็จะแรงกว่าเดิม แล้วก็นุ่มกว่าเดิม แรงกว่าเดิมนุ่มกว่าเดิมยังไงบ้าง 1. ตำแหน่งของแผ่นคาร์บอนค่ะจะอยู่ต่ำลงนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ของว่า โฟมโปรไฟล์นะคะ เป็นโฟมของ HOKA One One เขาเนี่ยมากขึ้นทำให้การวิ่งของเรายืดหยุ่นได้ดีขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ ตลอดระยะเวลาการวิ่งนะคะ แล้ว upper เขาค่ะเขาเรียกว่า Engineer Mesh นะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดี แล้วก็บางนะคะ ระบายอากาศได้ดีและบาง และที่สำคัญเลยที่ทุกคนเห็นว่าเปลี่ยนไปจากคาร์บอนในซีรีส์แรกก็คือเขาเรียกว่า midsole รูปแบบ Meta Rocker ที่เป็นคล้ายๆรูปเรือตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกๆคนค่อนข้างว้าว เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ HOKA One One Carbon X เนี่ยเป็นซีรีส์ที่นักวิ่งมืออาชีพตั้งแต่มาราธอนจนถึง ultra ขึ้นไปใส่กันนะคะ อันนี้ Meta Rocker ที่ midsole ด้านนอกออกมาเพื่อรองรับการวิ่งทุกรูปแบบเลย และที่แก้มบอกว่าสำหรับวิ่ง ultra เพราะว่าเวลาขึ้นเขาลงเขา ส่วน Meta Rocker รูปเรือนี้แหละจะช่วยทำให้การวิ่งของคุณ smooth ในตลอดระยะทางเลยนะคะ เขาก็จะมีการรองรับสมมติว่าบางคนลงส้นแต่ด้านหน้าก็ยังได้อยู่นะคะ อันนี้สำหรับแฟนๆ HOKA One One นะคะ ก็เข้ามาช็อปสีใหม่กันได้เลยที่ร้าน Supersports ทุกสาขา หรือช็อปทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,490 นะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากมาลองว่าสีใหม่สีแดงจะเข้ากับเราไหม มาที่ร้านได้เลยนะคะ ที่ร้านรักษาความปลอดภัยตอบสนองมาตรการของโควิดนะคะเรามีการคัดกรองนะคะทั้งพนักงานแล้วก็ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ว่าต้องสวมแมสนะคะ แล้วก็มีการบริการเจลแอลกอฮอล์ระหว่างช้อปปิ้งแล้วก็ก่อนแล้วก็หลังช้อปปิ้งด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย เราจำกัดคนเข้าเพื่อรักษาระยะห่าง Social Distancing นะคะสำหรับคนที่แบบยังไม่อยากมาแล้วฉันเป็นแฟน HOKA One One อยู่แล้ว จะสามารถช็อปที่ไหนได้บ้างแก้มอีก 4 ช่องทางค่ะ ที่ทุกคนสามารถช็อปได้เลย 1 www.supersport.co.th ช็อปออนไลน์ของเรานี่แหละ คอยดูโปรโมชั่นดีๆนะคะ จะมีโค้ดส่วนลดให้ 2 Chat and Shop ค่ะ สามารถทักแชทไปที่ Line แอดแล้วช็อปกับแอดมินเราได้เลย 3 Call and Shop เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แก้มขึ้นไว้ให้แล้ว สามารถโทรไปแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยว่าอยากได้ HOKA One One สีใหม่ค่ะ พนักงานแล้วก็น้องแอดมินของเราจะรีบตอบทันทีและอย่างที่ 4 ค่ะ Facebook Chat ค่ะ สามารถเข้าไปในเพจ Supersports นะคะ และทักแชท capture รุ่นนี้ไปจากหน้าออนไลน์ก็ได้ทักแชทไปได้เลยว่าอยากได้อันนี้มีไหมคะไซส์อะไร น้องแอดมินจะบริการอย่างเต็มที่นะคะสำหรับใครที่ตื่นเต้นกับสีใหม่อันนี้นะคะ แก้มเชื่อว่านักวิ่งหลายคนคงตื่นเต้นก็สามารถช็อปได้ที่ Supersports นะคะ